วันนี้เราจะพามาทำขนมสายบัวกันนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูน้ำมาก สายบัวจะออกเป็นจำนวนเยอะ เราก็เลยจะพามาทำขนมสายบัวกัน ขั้นตอนแรกก็นำสายบัวมาล้างน้ำพักแล้วก็ส่งไว้ให้สะเด็ดน้ำกันก่อนเลยค่ะ นำกาน้ำร้อนขึ้นตั้งบนเตาไฟ เราจะใช้น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นในการคั้นกะทิ ขั้นตอนแรกก็นำน้ำอุ่นเทลงในกาบมะพร้าว แล้วก็ใช้นิ้วมือนวดจนเข้ากันดี จนกะทิออกมาข้นขาว แล้วนำไป บีบคั้นเอาน้ำกะทิออกบนกระชอนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หัวกะทิที่เข้มข้น วิธีนี้จะช่วยให้คั้นหัวกะทิง่ายขึ้นในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าในหน้าหนาวไขมันจะจับตัวกันอยู่ที่มะพร้าว ถ้าเราใช้น้ำธรรมดาคั้นมันจะคั้นไม่ออกนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้เราได้หัวกะทิที่เข้มข้น ข้อสำคัญคือเราต้องใส่น้ำทีละนิด นำสายบัวที่เราพักไว้ขึ้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี้เราก็นำสายบัวไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมา เราก็นำสายบัวมาใส่ลงไปในแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ แช่ไว้ประมาณสัก 5 นาทีแล้วเราก็จะคั้นเอาน้ำขื่นน้ำอะไรที่อยู่ในตัวสายบัวออกนะคะ เราก็ขยำสายบัวนะคะ ที่เราแช่ในน้ำเกลือเมื่อกี้ไว้ 5 นาที ขยำออกแรงนิดนึงนะคะ เพื่อให้สายบัวของเรานั้นน่ะแหลกแล้วก็นำน้ำขื่นน้ำอะไรออกมา ไม่ต้องกลัวเขาช้ำนะคะ ออกแรงได้เต็มที่เลยค่ะ นี่ขยำบีบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อสายบัวโดนกับตัวน้ำเกลือที่เราแช่ไว้แต่แรกแล้วจะทำให้ตัวสายบัวนิ่มและอ่อนลง แล้วก็คายเอาน้ำขื่นน้ำอะไรออกมา แล้วทำให้เราคั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับพิเศษค่ะ เราคั้นสายบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กระชอนกรอง แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆบีบเอาน้ำออกนะคะ จนสายบัวของเราแห้งเหลือแต่เนื้อค่ะ จะคั้นสายบัวให้แห้งมากที่สุดนะคะ เพราะว่าน้ำที่อยู่ในสายบัวจะเป็นพวกยางพวกอะไรนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วย เราจะบีบให้แห้งที่สุด แล้วก็สูตรนี้ของเราทำง่ายนะคะ เราจะไม่นำไปปั่นนะคะ เราจะใช้สายบัวที่คั้น ได้เนี่ยเอาไปทำขนมได้เลยทันทีค่ะ ไม่ยุ่งยาก ก็คือสายบัวที่เราคั้นน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรามาเตรียมแป้งข้าวเจ้า 500 กรัมนะคะ ใส่แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้แป้งมัน จะไปช่วยให้ขนมของเรานั้นมีสีใสเหนียวนุ่มน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 200 กรัมนะคะ
คนผสม
ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใช้มือคลุกเคล้าได้เลย
ตามด้วยสายบัว
ตามด้วยสายบัวที่เราเตรียมไว้สายบัวก็น่าจะประมาณ1กิโลค่ะ ก็เท่ากับสายบัว1กิโลแป้งข้าวเจ้า500กรัมแป้งมันสำปะหลัง2ช้อนโต๊ะถึง3ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย200กรัมนะคะโดยประมาณเพราะเราไม่ชอบทานหวานมากค่ะก็ใส่สัก200กรัมก็หวาน ละมุนละไมนะคะแล้วก็นำมาคลุกแบบนี้ใส่หัวกะทิลงไป หัวกะทิก็ ใส่ไปให้แป้งไม่ให้เหลวมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำการใส่กระทงลำบากนะก็พอสมควรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โดยคะเนหัวกะทิก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ถ้วยหนึ่งนะคะถ้วยกาไก่ธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็คลุกเคล้าลงไปเรื่อยๆนะคะน้ำหัวกะทิก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะใครที่สงสัยว่าขนมของเรา หวานแล้วหรือยังนะสามารถชิมแป้งดิบได้เลยค่ะเมื่อกี้แอบไปชิมมาแล้วแล้วก็แอบเติมน้ำตาลทรายลงไป50กรัมนะคะเพื่อนๆสามารถชิมแอบชิมได้นิดหน่อยนะคะ จะได้รู้รสชาติว่าเราถูกใจไหมทำนึ่งออกมาเสร็จแล้วจะได้ถูกใจเรานะคะ หมักแป้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปหยอดใส่กระทงแล้วก็ครึ่ง นึ่งนะคะ นี่นะคะเราจะมาสอนทำกระทงกันนะคะก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วก็เม้มเข้าไปแบบนี้นะคะ ซ้อนใบตองไป2ชั้นแล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วก็เม้มหัวเม้มท้ายแบบนี้2แถบนะคะก็จะได้กระทงน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะนี่เราก็ทำเตรียมมาไว้จนจะเต็มซึ้งแล้วนะคะ นี่ตัดแต่งใบตองให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เม้มเข้าไป ง่ายๆค่ะกระทงจุ่มจิ้มน่ารักน่ารักนะคะ นี่ จับจิบจับจิบแล้วเม้มเข้าไปอย่างนี้นะ กระทงคิ้วๆของเรา นี่ เดี๋ยวไปดูตอนหยอดแป้งกันนะคะ คนแป้งนะคะสักนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวหยอดใส่กระทงค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวพอนึ่งออกมาแล้วมันจะ น่ารับประทานขนาดไหน หยอดไปเรื่อยๆจนหมดแป้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนขึ้นตั้งเตาไฟดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตอนที่หยอดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนำนึ่งสัก 20 นาทีนะคะ อีก 20 นาทีมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาขนมของเราเป็นยังไงนะ นี่นะคะทุกคนพอครบ 20 นาทีแล้วหน้าตาขนมของเราก็หน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเนื้อในใสแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีเลยค่ะ เมื่อกี้แอบไปชิมมาแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็โชคดีค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ทุกคนทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สูตรนี้สูตรง่ายๆ แล้วก็อร่อยนะคะ